9 เรื่องหลอน บนเกาะเกร็ด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องผีลี้ลับ สำหรับคืนนี้ เรื่องเล่าจะเป็นอย่างไร และจะมีความน่ากลัวระดับไหน ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันมาบ้างแล้ว เกาะเกร็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในกรุงเทพ มีของกินอร่อยๆ มีร้านค้าขายของหลากหลาย และยังเป็นสถานที่นั่งพักจิบกาแฟชิลๆ ส่วนเรื่องเล่าชวนสยองขวัญในตอนนี้ เป็นเรื่องราวที่แอดมินเก็บข้อมูลมาจากที่โน่นนิดที่นี่หน่อย เป็นเรื่องเล่าชวนหลอน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจะจริงหรือไม่ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ เพราะแต่ละเรื่อง แอดมินรวบรวมมาเป็นข้อๆ ก็คงไม่มีใครยืนยันได้ว่าจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดหรือไม่ จึงอยากให้ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ แอดขอเข้าเรื่องกันเลย เรื่องแรก หากใครเคยไปยืนอยู่บนเกาะเกร็ด แล้วมองไปตรงแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะเห็นสะพานสะพานหนึ่ง ตรงนั้นเขาเรียกว่าสะพานพระรามสี่ ซึ่งที่นั่นมีผู้คนพูดถึงเยอะ ในทำนองที่ว่า มีคนมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายบ่อยครั้ง มีชายหญิงมานั่งอยู่ที่ตอม่อสะพาน พอเรือเข้าไปใกล้ๆร่างนั้นก็หายไป ซึ่งคงไม่ต้องถามว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นคนหรือผี ส่วนเรื่องที่สอง หน้าน้ำฝั่งหนึ่งของเกาะเกร็ด คือจุดที่มีชาวบ้านแถวนั้นมักล่องเรือ และมาลอยอังคารกันที่นี่ บริเวณใต้ผิวน้ำตรงจุดนั้น จึงเต็มไปด้วยเศษกระดูกมากมาย เป็นเศษกระดูกของมนุษย์ โดยจุดนี้ก็มีคนพบเรื่องราวชวนหลอนไม่น้อยเหมือนกัน เช่น ตกดึก ชาวบ้านแถวนั้นก็มักจะได้ยินเสียงคนร้องไห้ ล่องลอยมากับผิวน้ำ บ้างก็เห็นเป็นเหมือนศีรษะของคน ลอยโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เรื่องที่สาม ส่วนเจดีย์เอียงที่ถือเป็นแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งบนเกาะเกร็ด จากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ว่า ที่ใต้ฐานนั้นเป็นวังจระเข้เก่า เพราะมีคนแถวนั้นเคยเห็นว่า มีจระเข้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ ดำน้ำหายไปตรงนั้น จึงเป็นที่หวาดกลัวของเด็กๆที่อยู่ตรงท่าน้ำทั้งฝั่งเกาะเกร็ดและฝั่งตรงข้าม ว่า ถ้าเป็นไปได้อย่าริอาจลงไปเล่นน้ำใกล้กับบริเวณเจดีย์เอียงโดยเด็ดขาด เรื่องที่ 4ถ้าใครไปเดินเที่ยวบนเกาะเกร็ด อาจจะสังเกตเห็นตามสองฝั่งข้างทางเดินที่คดเคี้ยว มักมีคนเอาถาดใส่กระทงอาหารคาวหวาน พร้อมจุดธูปไหว้ เห็นแล้ว ก็อย่าไปแตะต้องเป็นดีที่สุดนะคะ เพราะนั่นก็คือการที่เขาใช้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง และนอกจากนั้นยังเป็นการให้ทานแก่เหล่าสัมภเวสีผีไม่มีญาติที่เร่ร่อนอยู่ตรงที่ตรงนั้นด้วย พูดแล้วก็จะหาว่าขู่ เพราะเคยมีคนเล่าว่าไปหยิบกระทงมาเล่นแล้วโดนผีเข้ามาแล้วเช่นกัน ส่วนเรื่องที่ 5หากใครเดินบนเกาะเกร็ดให้ลองไปดูที่บ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งที่นี่เดิมทีเป็นบ้านเก่าของผู้มั่งมีตระกูลหนึ่ง แล้วต่อมาบ้านถูกส่งต่อไปยังลูกหลาน จนวันหนึ่งขาดการดูแลและปล่อยให้เป็นบ้านร้างไป ว่ากันว่า มีคนเคยเห็นบางสิ่งที่บ้านร้างหลังนั้น ทั้งเสียงคนเดิน เสียงตำน้ำพริกทำกับข้าว เคยกระทั่งว่ามีคนเห็นเป็นหญิงแก่ เดินไปเดินมาอยู่บนบ้านหลังนั้นในเวลากลางค่ำกลางคืน ก็ไม่ต้องสงสัยเพราะที่เห็นนั้นคือใคร หญิงแก่ชราคนนั้นเป็นวิญญาณบรรพบุรุษเก่าแก่ของบ้านหลังนั้นนั่นเอง ส่วนเรื่องที่ 6 บนเกาะเกร็ดมีวัดอยู่หลายวัดด้วยกัน ในจำนวนนั้นเป็นวัดร้างก็หลายที่ ส่วนบางวัดก็ยังเป็นวัดตามปกติ มีคนเข้าไปประกอบกิจและยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย แต่บางพื้นที่ก็เคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน ในอดีตมีคนที่ไม่เชื่อแล้วแอบไปลองดี เช่น ไปเล่นผีถ้วยแก้วบ้าง ไปท้าทายบ้าง และเคยมีคนเจอดีจนแทบเสียสติมาแล้วก็มี เรื่องที่7เรื่องของโรงเรียนร้างที่อยู่บนเกาะ ซึ่งเดิมทีที่นี่เปิดการเรียนการสอนตามปกติ แต่ต่อมา กลับปิดไปโดยปล่อยให้ร้างมาหลายสิบปี โดยที่ปัจจุบัน โรงเรียนร้างถูกแปรสภาพไปเป็นบ้านคน เป็นอาคารไม้ที่เก่าแก่โบราณ ควรค่าแก่การรักษายิ่งนัก และก็เช่นกัน ในอดีตอาคารหลังนี้มักมีผู้พบเห็นสิ่งแปลกๆ หรือที่เรียกว่าวิญญาณอยู่ด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องที่8เมรุเผาศพที่วัดแห่งหนึ่งบนเกาะเกร็ด เป็นที่เล่าขานเรื่องความหลอนมาอย่างช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคืนไหนที่ตรงกับวันพระ เพราะเคยมีคนเห็นร่างเป็นเงาดำ ตัวสูงใหญ่ เดินตะคุ่มตะคุ่มแล้วหายวับเข้าไปในเมรุก็มี ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่9เรื่องเล่าชวนหลอนเกี่ยวกับวัดแห่งหนึ่งบนเกาะเกร็ด ชื่อว่า วัดเสาธงทอง โดยวัดนี้เป็นวัดที่มีความงดงาม เป็นวัดท่องเที่ยว ซึ่งวันเสาร์อาทิตย์มีคนเข้าไปไหว้พระขอพรกันเยอะ ที่นี่มีเรื่องเล่าชวนหลอน ทั้งเรื่องของกุมารสองตน ที่ว่ากันว่าช่วงเวลากลางดึกมักออกมาวิ่งเล่นบริเวณวัด และมักปรากฏตัวให้ชาวบ้านเห็นเป็นประจำ หรือเคยมีชาวบ้านเล่าว่า ลูกหลานเคยหายเข้าไปในวัดนั้นทั้งวัน ตามตัวยังไงก็หาไม่เจอ จนตอนเย็นเด็กวิ่งกลับออกมาแล้วไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังว่า เข้าไปเล่นในวัดกับพี่ผมจุกสองคน ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นรูปปั้นกุมารสองตนที่อยู่ในวัดแห่งนั้นนั่นเอง และนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องราวของนางตะเคียนคู่ที่อยู่ในบริเวณวัดด้วย เนื่องจากมีคนเล่ากันว่า พอตกดึกมักเห็นผู้หญิงหน้าตาสวยสดงดงาม ใส่ชุดไทยห่มสบายหลากสี มาปรากฏกายเดินวนเวียนอยู่แถวนั้นเป็นประจำ แต่ละเรื่องแอดมินฟังแล้วยังรู้สึกหลอนขนหัวลุก แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องที่ถูกเล่าต่อๆกันมาอีกที คงไม่มีใครยืนยันว่ามันเท็จจริงประการใด คนเคยเจอก็อาจจะเชื่อ ส่วนคนไม่เคยเจอก็มักจะพูดตรงกันว่าเป็นเรื่องเหลวไหล เอาเถอะค่ะ อย่างที่บอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องของความเชื่อ ท่านผู้ฟังต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณเรื่องเล่าจากสยองขวัญวาไรตี้ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องผีลี้ลับกันด้วยนะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ